หมอปลายทักแรง สงกรานต์นี้ต้องระวัง เผยจังหวัดน่าห่วง เตือนช่วงอันตรายที่สุด หมอปลายย้อนคำทำนายปี 2568 หลังเตือนแผ่นดินไหวไว้ในรายการดาราดัง ทักแรงสงกรานต์นี้มีเรื่องต้องระวัง เผยจังหวัดที่น่าห่วง เตือนช่วงเวลาอันตรายที่สุด ลั่นไม่ได้พูดให้ตื่นตระหนก มาออกรายการแฉวันที่ 2 เมษายน 2568 หมอปลายพรายกระซิบ ซึ่งเคยพูดถึงเรื่องแผ่นดินไหวที่จะเกิดในปีนี้ไว้ในรายการทางช่อง YouTube ของก๊อฟเบญจพล เมื่อปลายปีที่แล้ว ซึ่งมดดำคชภาพิธีกร ก็ได้นำคลิปจากรายการของก๊อฟมาเปิดดูด้วย โดยหมอปลายได้ทำนายปี 2568 ไว้ในรายการตอนนั้นว่า สิ่งที่อยู่ครึ่งปีแรกจะเกิดแผ่นดินไหว พม่า จังหวัดที่ใกล้เคียงพม่า เตรียมตัว พร้อมกับสื่อทำท่าเหมือนว่าของล้มของหล่น แบบที่ในยานเห็น เห็นตั้งแต่ 2-3 เดือนที่ผ่านมา พูดอยู่อย่างนั้น ขอบนี้ขอบนี้มันขอบไหนวะ หมอปลายบอกว่าวันนั้นยังพูดเรื่องแบรนด์เนมดารา ให้ระวังเรื่องใช้ของเกินตัว เรื่องติดหนี้ มาตามนั้นหมดเลย พร้อมกับย้ำด้วยว่าท่านบอกมา เมื่อถามว่าเห็นเป็นหน้าดาราลอยมาเลยไหม หมอปลายก็พยักหน้า พร้อมกับพูดอีกเรื่องหนึ่งว่าเรื่องไฟไหม้ก็ต้องให้ระวังด้วย และหมอปลายยังบอกอีกว่า และล่าสุดที่เพิ่งเกิดเหตุกับปลายโดยตรง ที่ต้องไปมาเลเซีย ไปพูดเอาไว้กับผู้ใหญ่ ท่านถามว่าฉันอยู่มาเล ฉันจะไปเที่ยวที่ไหนที่ปลอดภัย แล้วตอบไปว่า ที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่มาเล ไปพูดคำนี้เอาไว้ ล่าสุดกัดรั่ว หนูพูด2 วัน อีกวันก็เกิดเลย มดดำถามว่าเหตุการณ์จากนี้เอาแบบที่เกิดขึ้นเลย หมอปลายรีบตอบว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยค่ะ แต่มันมีเรื่องที่น่ากลัวอยู่เรื่องหนึ่ง มดดำถามว่าไม่มีเรื่องดีบ้างหรือ หมอปลายบอกว่าเมษาต้องเริ่มระวังตั้งแต่สงกรานต์แล้ว สงกรานต์นี้มีทั้งน้ำท่วมและไฟไหม้ และอยู่ในตรอกถนนที่มีตึกประมาณ 4-5 ชั้น เมื่อถามว่าน้ำมายังไงมันน่าร้อนนะ หมอปลายบอกว่าฝนมันจะตกหนักมาก จะอยู่แถวใต้ไฮเวย์ที่เดิมๆ น้ำระบายไม่ทัน หนักแล้วแถวนั้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นอีกทีหนึ่ง มันไม่ใช่ after shock แต่มันเป็นเรื่องเหตุเดิม ถามว่าแผ่นดินไหวอีกแล้วเหรอ หมอปลายตอบว่าไม่ใช่แผ่นดินไหว แต่มันเป็นรอยร้าวที่มันทะลวง มันถึงเวลาที่มันจะล่วงหล่น มันกำลังจะหัก มันกำลังจะเจอ และมีคนวิ่งหนีออกมาจากตึกอย่างมากมาย ซึ่งตึกนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่โต โล่ง โปร่ง ความรู้สึกของหนูตึกนี้ไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อให้คนพัก ไม่ใช่ที่อยู่ของคน บุ๋มปนัดดาถามว่าที่เพิ่งวิ่งกันเมื่อวันก่อนใช่ไหม หมอปลายพยักหน้าบอกว่าให้เตรียมตัวไว้ตึกไหนที่วิ่งกันวันก่อน แล้วก็บอกอีกว่าหนูไม่กล้าพูด มดดำก็เลยบอกว่าทางโน้นเขาบอกว่าของเขาปลอดภัยคนตื่นตระหนกไปเอง หมอปลายก็เลยบอกว่าหนูไม่ได้ระบุนะแต่เป็นตึกใหญ่ตึกโล่งเป็นแถบอยู่เป็นกลุ่ม และยังบอกอีกว่าจังหวัดกอไก่ยังมาอีกแต่อาจไม่ใช่กอไก่ที่เคยพูดแต่อาจจะเป็นกอไก่จังหวัดปลายๆท้ายๆเลยก็ได้ตรงนั้นให้ระวังเรื่องน้ำมีสิทธิ์ที่จะแยกผ่ากลางอันนี้ต้องระวัง เมื่อถามว่าเดือนเมษาหรอ หมอปลายบอกว่า ประมาณไม่เกินสิงหา ถามย้ำว่าจังหวัดกอไก่จะโดนอะไรหมอปลายบอกว่าอาจจะคล้ายกับคำว่าสึนามิแต่ผลมาจากแผ่นดินไหวการปะทุจากใต้น้ำไม่ใช่ปะทุขึ้นฟ้าตรงนั้นเป็นรอยตรงกลางถือว่าเป็นรอยที่เป็นส่วนที่บางที่สุดไม่เกินเดือนสิงหาคมแต่บอกไว้เลยว่าการเดินทางท่องเที่ยวแถบนี้กรกฎาคมกับสิงหาคมอันตรายที่สุดบ้านที่อยู่แถวนั้นรู้เลยว่าหลังคาทรุดอาจมองว่าเป็นการก่อสร้างไม่ดีฝนตกก็เลยทำให้ดินทรุด แต่จริงๆแล้วมันลึกกว่าชั้นดินมันทรุดบ้านประมาณ2ชั้นเห็นหลังคาเป็นสามเหลี่ยมอยู่ยังไม่เป็นตึกสูง และหมอปลายก็ยังบอกด้วยว่าไม่ได้พูดให้ตื่นตระหนกนะคะเป็นการพูดเพราะเป็นความเชื่อของปลาย ทางด้านมดดำก็ย้ำว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม โซเชียลแห่แชร์คำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบหลังเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงในประเทศเมียนมาขนาด 8.2 ริกเตอร์ส่งผลให้หลายพื้นที่ในประเทศไทยและกรุงเทพมหานครรับรู้ถึงแรงสั่นไหวได้ หลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่ประเทศเมียนมาในวันที่ 28 มีนาคม 2568 ซึ่งสั่นสะเทือนถึงกรุงเทพมหานครชาวเน็ตจำนวนมากได้แชร์คลิปทำนายของหมอปลายในช่องก๊อฟเบญจพลทีวีที่เคยพูดถึงเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมาสร้างความตกใจและตั้งคำถามว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือมีความแม่นยำที่ไม่อาจอธิบายได้ โดยในบางช่วงบางตอนของรายการหมอปลายพรายกระซิบได้เผยว่า ครึ่งปีแรกจะเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศเมียนมาเพราะฉะนั้นจังหวัดที่ใกล้เคียงเมียนมาก็ต้องเตรียมตัวกรุงเทพมหานครก็รู้สึกถึงการสั่นสะเทือน ท่านก็เห็นมานานแล้วเพียงแต่ว่าไม่กล้าพูดที่อื่นเห็นมาตั้งแต่ 2-3 เดือนที่ผ่านมาแล้วที่พูดอยากให้มีการเฝ้าระวังป้องกันที่ดีที่สุดอยากให้เก็บเงินเข้าที่สูงเก็บเงินเข้าธนาคารไม่อยากให้มันถูกน้ำพัดไปไม่อยากให้มันพังแล้วก็ทับบ้านของมีค่าอย่างน้อยๆเรามีเงินเก็บไว้ในธนาคารก็โอเคกว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดในช่วงประมาณกลางของกลางปีเดือนที่3เดือนที่4ของปีประมาณนั้นขอให้ไม่เกิดเถิด และสำหรับเรื่องราวที่ได้กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนี้ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากท่านผู้ชมท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ หากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เอาแบบให้มันเกิดขึ้นนะเว้ย
ไม่อยากให้เกิดแล้ว <laughs> คือมันมีแต่เรื่องน่ากลัวนะพี่มด
มึงไม่มีเรื่องดีๆกับเขา
อันนี้คือเมษาและเมษาก็ต้องเริ่มระวังตั้งแต่เริ่มสงกรานต์แล้วค่ะ
อ่ะสงกรานต์เดือนเมษาลองฟัง
ค่ะ สงกรานต์เนี้ยค่ะมันทั้งน้ำท่วมทั้งไฟไหม้แล้วก็อยู่ในตรอกถนนที่มีตึกประมาณ 4-5 ชั้น
น้ำมันจะท่วมยังไงวะสงกรานต์นี้
เฮ้ยน้ำจะมายังไงอ่ะ มันหน้าร้อนอ่ะ
ฝนมันจะหนักมากค่ะ
ฮะ
ช่วงสงกรานต์ฝนจะตกหนักมาก
เฮ้ย
ใช่ค่ะแล้วก็มันก็จะอยู่แถวที่ ใต้ไฮเวย์อะ ที่เดิมๆระบายไม่ทันหนักแล้วก็แถวนั้นนะคะตรงนั้นเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอีกทีนึงมันไม่ใช่เหตุจาก after shock นะ แต่มันจะเป็นเรื่องของเหตุเดิม
เหตุคือแผ่นดินไหวอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่แผ่นดินไหวค่ะแต่มันเป็นรอยร้าวที่มันทะลวงอ่ะ มันถึงเวลาที่มัน
อ๋อคือความเสียหายที่เคยเกิดขึ้น
อีกแล้ว ใช่ค่ะ
มันถึงเวลาที่จะต้องหักลงมาอย่างเงี้ยเหรอ
มันกำลังจะหักแล้วมันกำลังจะเจอมันจะต้องมีคนวิ่งออกมาอีก
จากตึก
จากตึกซึ่งตึกเนี้ยมันค่อนข้างที่จะใหญ่โล่งโปร่ง ความรู้สึกหนูไม่รู้ว่าตึกเนี้ย คือไม่ได้สร้างมาเพื่อให้คนพัก ไม่ใช่ที่อยู่คน
ที่เพิ่งวิ่งกันเมื่อวานก่อนใช่ไหม
เตรียมตัวไว้แล้วก็
อ๋อ
ตึกไหนที่วิ่ง
เอาเธอดู
อันนี้คือนี้
กันนะคะวันก่อนนะคะ
ตึกวิ่งมาเขาวิ่งกันมา2 วันแล้วค่ะ
ใช่อันนี้
โอ้เหรอ
คือที่